เชื่อมากคือเป็นคนที่เชื่ออะไรกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม อืม
คือจริงๆเลขทุกอย่างในชีวิตของผมอะที่ซื้อได้ผมจะซื้อเกือบหมดเลย
อืม จริงเหรอ
ใช่คือเพราะว่ามีเลขที่แบบเราชอบแล้วก็ถูกกับดวงเรา
อา อา
แล้วรู้สึกว่าใช้เลขเนี้ย
อา
แล้วมันเข้ากับดวงเราแล้วมันชีวิตมันดีครับก็เลยเป็น
อา อะฮะ
อย่างนี้เวลา
ความเชื่อ
เวลาจะอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องดูตัวเลขก่อน
ดูตัวเลขก่อนใช่
อืมมีซินแสที่ปรึกษาส่วนตัวไหมอย่างงี้
มีครับมีคนที่ดูให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดูแบบเลขที่มันถูกกับดวงเราแล้วก็มีดูเลขที่
เอออะฮะ เออ
ให้หลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยเราก็จะพอมีเลขในใจอยู่ว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน
เออๆ อะฮะอย่างงั้นเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือ
แต่เลขประจำตัวเราเลยอะ
ครับซื้อหมดทุกอย่าง
โทรไอ้
<laughs>
<laughs> รถเลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ดูหมด
ดูหมดครับดูหมดเลย
อะฮะ แล้วยังไงครับทะเบียน3กข6นี่ยังไงครับ
ทะเบียนบ้าน 3ขขเนี่ยผมว่า
ก็
อยากโดนเหมือนกัน <laughs> อยากได้3ขข6
เออ <laughs> เออ
ครับผม ก็มีดูไว้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าคือทุกเลขมีความหมายที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าเราเหมาะกับเลขไหนแล้วก็เราทำอะไรอยู่อยากได้อะไรมากกว่า
เออ อืม อะฮะ อะฮะ
แล้วเลขอะไรที่มันเป็นเลขมงคลสำหรับเรา
จริงๆเลข
เลข6 ครับ
เลข 6 เนี่ย
เลข 6
เลข 6
อะฮะ เมื่อกี้แฟนคลับเขากรี๊ดกันใหญ่เลยเหมือนจะระดมมาช่วยบินประมูลแล้วนะ
โอ้ยินดีฮะยินดีประมูลได้เลยนะครับ
<laughs> เออๆวินก็เล็งเลขนี้ไว้อยู่แล้วเหมือนกันว่า3กข6
<laughs> ใช่ครับ3ขขผมว่าพอมันเป็นอักษรเบิ้ลอ่ะมันยิ่งทำให้ภาพรวมมันสวยอ่ะ
อะฮะ
พอเราได้ตัวอักษรที่มันเหมือนกัน
อืม รวมทั้งสุรีด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ <laughs>
สุรีนี่มันมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับ
สุรีเนี่ยก็คือ เราได้คำนวณมาแล้วว่าตัวอักษรเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นตัวเลขอ่ะมันรวมกันแล้วเป็นผลรวมเท่าไหร่
อา
<laughs> ดูมาแล้ว
<chuckles> เออดูมาแล้ว
ดูแล้วดูเป็นชื่อที่โอเคมันผลรวมดีก็โอเคครับ
อืมกลายเป็นว่าปีนี้เติบโตแบบก้าวกระโดดเลย
อ๋อครับ
โตถึง100 800%
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ในปีนี้แค่3ไตรมาสแรกก็ไป150ล้านแล้ว
อันนั้นเป็นงบของปีที่แล้ว
อ๋อเป็นว่าปีที่แล้ว
ใช่ของปีที่แล้วทั้งปีครับ
พอมันก้าวกระโดดอย่างงี้มันเป็นไงครับกับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ธุรกิจ
โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยใช่คือมันเป็นตัวเลขที่เรารู้อยู่แล้วแหละครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยว่าเราก็จะรู้ว่าโอเคมันมี
เออใช้คำว่าเหนื่อยเหรอ อืม อะฮะ
ลูกค้าที่มา support เราเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะพอรู้ในใจอยู่แล้วว่ามันจะประมาณไหนแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับผมคือพอยิ่ง
อืม
จากตอนแรกที่เราทำเล่นๆกันในบ้านอะไรเงี้ยครับตอนนี้มันเริ่มจริงจังมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีพนักงานเยอะขึ้นมีระบบที่มันมาครอบคลุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ใหม่สำหรับตัวผมเหมือนกันครับ
อืม อะฮะ แต่หลายคนมองว่าธุรกิจของวินนี่สวนทางกับเศรษฐกิจบ้านเราอยู่ตอนนี้
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนครับขอบคุณแฟนๆด้วยคือทุกคนแบบช่วยกัน
เออ อะฮะ
support ช่วยกันโปรโมตอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็
อะฮะ อา
ผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือทานแล้วเขาน่าจะถูกใจคนไทยน่าจะถูกใจคนที่ซื้อไปแล้วไปทานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบคนอยากลองแนะนำต่อบอกต่อครับ
อา อืม เออ เออ แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้เขาโพรโมตกันยังไงถ้าเกิดคุณภาพของมันไม่ดีจริงมันก็ไปต่อไม่ได้ไงมันก็ไม่เติบโตขนาด
ครับผมว่าก็สำคัญสำคัญสำคัญสุดคือคอมันก็คือสินค้านั่นแหละที่ลูกค้าได้ลองทานแล้วลองชิมแล้วรสชาติโอเคถูกปากอะไรก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำครับ
เออ อะฮะ เออ เรามีเคล็ดลับยังไงครับในการจัดการเรื่องหลังบ้านเรื่องรสชาติอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยรสชาติขนมอะไรอย่างเงี้ย
เคล็ดลับเหรอครับ
อะฮะ
ผมว่าผมเป็นคนชอบทานอาหาร
อืม
แล้วต้องบอกว่าชอบทานของอร่อยคือจริตของเราอาจจะถูกกับคนหมู่มากมั้งครับมันก็เลยออกมาเป็นแนวโน้มรสชาติที่ถูกต้อง
อืม อืม อือฮึ
ก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลว่า taste ของเราน่าจะตรงกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับหลายๆคนอะฮะ
ก็เลย น่าจะคนชอบเยอะ
งั้นแสดงว่าในการพัฒนาสูตรแต่ละสูตรหรือเมนูแต่ละเมนูมันใช้เวลาพอสมควรสิวินกว่าจะออกมาได้
โอ้ใช้เวลาเยอะมากครับกว่าจะออกมา1รสชาตินี่คือชิมกันทั้งออฟฟิศส่งให้หลายคนชิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพอเรา
อืม
ทำเยอะมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อรสชาติตัวเองไม่ค่อยได้แล้วคืออยากให้แบบหลายๆคนได้ชิมเพราะบางทีแบบเราบอกอร่อยอะคนน้องในทีมบอกไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอะโหวตดีกว่า
อืม
ดู เสียงข้างมาก
ตอนนี้รสชาติไหนที่มาแรงที่สุดขายดีที่สุดในสุรีทุกสาขาตอนนี้
เป็นรสชาติ Birthday Cake ครับ
อาอ๋อก็ดี
ก็ผมว่า Birthday Cake เป็นหนึ่งรสชาติที่แบบคนน่าจะชอบเอาไปถ่ายรูปด้วยแล้วก็ทานอร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อะฮะ
ก็เลยน่าจะชอบกัน
แต่มีเป้าหมายแบบขยายสาขาหรือเพิ่มเติมอะไรอีกไหมสำหรับเราเอง
มีครับก็มี plan อยู่เรื่อยๆว่า
อืม
อืม
อยากขยายสาขาให้ครอบคลุม4ภาคไปให้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยครับก็อยู่ใน
อะฮะ
plan ของเราปีนี้แล้ว
อืม
ก็เราอยากจะนำสินค้าของไทยเนี่ยออกไปต่างประเทศด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเรา
อะฮะ แปลว่าเราวางแผนออกต่างประเทศแล้วเรียบร้อยไหมครับหรือว่า
วางไว้บ้างแล้วครับวางไว้บ้างแล้วใช่
อะฮะ
ตอนนี้ก็มาทุ่มเรื่องงานทำงานธุรกิจอย่างเดียวเลย
โอ้การแสดงยังทำอยู่ครับ
<laughs>
ยังรับงานอยู่ครับประมูลนี่ดีนะครับ3 สขเนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับมา
ยังรับกัน เออ เออ เออ
แปลว่างานด้านอื่นๆยังรับอยู่
ร่วมกัน ยังรับอยู่ครับรับได้ครับ
แต่งานต่างประเทศเราก็เยอะ
เอองาน
มากเหมือน
ครับ
global เราก็เยอะ
กันนะอยู่ไทยอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ไทยครับอยู่ไทยแต่เพิ่งกลับมาจาก
อืม
อะฮะ
ต่างประเทศเหมือนกันครับก็รับได้หมดครับรับได้เรื่อย
อืมแต่เหมือนโอกาสงานต่างประเทศเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะวิน
ก็เรื่อยๆประมาณนี้อยู่แล้วคือผมก็บินบินไปบินมาอยู่แล้วเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
ก็เป็นปกติณตอนนี้
เรียกว่า go inter แบบเต็มตัวไหมสำหรับวินเองอะไร
จะ แต่แบบเต็มตัวไหมเหรอก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่า <chuckles> ไม่รู้เหมือนกันก็คือแต่ว่าเราก็อาจจะมีฐานแฟนๆที่อยู่ในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสที่ได้ไปหลายประเทศทั่วเอเชีย
อะฮะ อืม อือฮึ ฝั่งอเมริกายุโรปเองอย่างงี้ก็งานแฟชั่นเราก็เยอะ เหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ใช่ครับก็จะเป็นด้านของแฟชั่นก็จะไปทางยุโรป
อืม
ใช่ที่มิลาน
แต่จะมีงานต่างประเทศให้เราได้เห็นอีกไหมครับหรือว่าแบบ
มีแน่นอนครับก็ยังรับงานอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อะฮะ แต่งานในไทยก็ยัง มีอยู่ใช่ไหม
ซีรีส์ยังถ่ายอยู่
รับครับ
ยังซีรีส์ยังมีอยู่
ใช่ไหม ซีรีส์ยังถ่ายอยู่เริ่มถ่ายยัง
ซีรีส์ ซีรีส์กำลังจะเริ่มแล้วครับใกล้
เนี่ยอะฮะ
อืม
จะถึงความจริงแล้วครับก็อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปทำการบ้านกัน
อะฮะ
อืมเรียกว่าโอกาสเข้ามาหาเราเยอะมากเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเราเอง
ก็ดีใจครับก็ดีใจก็
อืม
happy แล้วก็รู้สึก enjoy กับสิ่งที่เราทำอยู่ถึงแม้จะหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับแต่ว่ามันยังมีความสุขในการที่เราได้ทำทุกสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้
อืม
ครับ
แล้วตอนเหนื่อยเราทำยังไงให้กำลังใจตัวเองยังไงหรืออะไร
ตอนเหนื่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะนอน ก็คือเพราะเวลานอนน้อยมากแล้วเพราะว่าทำ2อย่างแทบจะเอาเวลาทั้งชีวิตไปหมดเลย ก็อยู่บ้านฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆเลย
อะฮะ
basic มากใช่
ทุกอย่างมันลงตัวหมดไหมทุกด้านไหมสำหรับเราเอง
เออ
โอ้ยังครับยัง <laughs> ยังอีกไกลครับ
แต่ทุกคนมองว่าตั้งแต่วินเข้าวงการมาไม่ว่าวินจะจับต้องอะไรมันคือ
เออ
success หมดทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่แบบ
โอ้โฮไม่ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆหลังบ้านมันวุ่นวายมากแหละแต่ว่าภาพที่ทุกคนได้เห็นมันก็คือแบบอาจจะแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหลังบ้านนี่มันก็หัวปั่นกันหมดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าที่มันจะออกมาเป็นอย่างงี้เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งสำคัญคือ
เออ อืม อา อะฮะ
เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราจัดการมันยังไงให้มันออกมาดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ครับ
อา เหมือนวิน balance ชีวิตได้ดีอะทั้งส่วนของ part ธุรกิจหรือ part นักแสดงหรือว่าแฟ
ส่วนตัวอะไร
ชั่นไปด้วยกันหมดเลยมันส่งเสริมกันไปหมดเลยอะ
เหรอครับ ก็เริ่มจะ หงายหลังแล้ว <laughs> ก็เหนื่อยก็คืออย่างที่บอกเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆแต่ว่ามันยัง
<laughs> เหนื่อยเออๆมากเออ อืม
enjoy ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุก part
อืม
ก็เลยยังรู้สึกว่ายังมีแรงที่จะตื่นมาทำทุกอย่างพร้อมๆกันอยู่
อา
แต่ถ้าแก่กว่านี้อายุมากกว่านี้ก็ไม่แน่
เออ อา
เราทุ่มขนาดนี้เรามีเป้าหมายอะไรที่เราอยากจะทำ
เป้าหมายของผมเหรอครับ
ก็
เป้าหมายของผมก็คง อยากเกษียณเร็วมั้งครับ
ใช่
อยากเกษียณเร็ว
เท่าไรเราวางไว้เท่าไร30เปล่า40 40 35
35 ครับ
ทำไม
เออเราวางไว้
35
ทำไม
35
อยากเกษียณเร็ว
เพราะอยากสบาย
อยากใช้ชีวิต
<laughs> หรือว่าเราอยากเหนื่อยตอนเนี้ยหรือว่าเราแบบอยากใช้ชีวิตชิลๆเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยตอนโต
<laughs> มันว่า เออ เออ เออ
เรียกว่า35นี่เราอยากจะเกษียณแล้วจากวงการ
ไม่
อะไรนะครับ
อยากจะ
เรียกว่า35นี่เราอยากจะแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้ว
ก็อยากใช้ชีวิตชิลขึ้นกว่าตอนนี้ครับผมว่านะก็คือก็คงยังทำงานอยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหนักเท่านี้ไม่ได้เครียดขนาดนี้
เออ ไม่ต้องทุ่มทั้งตัวขนาดนี้
ใช่ครับใช่
ชิลๆมีเวลาชิลๆบ้าง
ชิลๆได้อยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ
เออทุกวันนี้มีโอกาสบ้างไหมคำว่าชิลๆสำหรับวินเมธาวิน
ไม่ชิลเลยครับทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกพอผมทำหลายอย่างเงี้ยเวลามันก็แทบ
เออ
จะตลอดเวลาแล้วอะถ้าตัดเวลานอนออกไปอย่างเงี้ยก็คือตื่นมาก็คือทำงาน
เออใช่ เออ เออ
ไม่ทำตรงนี้ก็คือต้องทำตรงนี้ไม่ทำตรงนี้ก็ต้องทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบใช้เวลาของเราทั้งหมดเลยณตอนนี้
ทำตรงนี้เออไม่ทำตรงนี้ มันหนักเกินไปไหมเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเออมันหนักเกินไปหรือเปล่ามัน
โอ้บ่อยครับ
เออ
บ่อยเวลาอาบน้ำเนี่ยเป็นเวลาช่วงที่เราจะได้คิดว่าเราแบบจะได้อยู่กับตัวเองเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบ
เออ เออ
คิดว่าแบบมันหนักเกินไปไหมหรือว่าด้วยอายุเท่านี้มันหนักเกินไปไหมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังมี
เออ เออ
energy อะที่ตื่นมาแล้วมันยัง
อยู่อะฮะ
fresh ใหม่แล้วยังพร้อมที่ยังลุยยังอยากทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะมีแบบคนในทีมเราพอสมควรแล้วที่เราไม่สามารถถอยหลังได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูแลเขาพวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นอะไรอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เราทำต่อ
อืม อา ตอนนี้ดูแลพนักงานกี่คนแล้วครับวิน
ตอนนี้ประมาณ250คนครับ
โอ้โฮ
เยอะนะ
ครับ
250คนเยอะมาก
ใช่ๆเพราะว่าของผมคือผลิตเองด้วยแล้วก็มีพนักงาน
เออ
back office ด้วยครับแล้วก็มีพนักงานหน้าร้านด้วย
เออ อะฮะตอนนี้สร้างตึกออฟฟิศได้แล้วล่ะทีเนี้ย <laughs>
โอ้ยังครับอีกไกลครับอีกไกลครับทุกวันนี้กดอนุมัติเงินเดือนก็หงายหลังอยู่ครับปวดหัวเลยเครียดเลยครับ
อาจริงเหรอ อ๋อโอ๊ยต้องดูตัวเลขด้วย
นั่งเหงื่อแตกเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> โอเค
โอเค
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
อินเสิร์ตนิดนึง